ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาขับรถ โอเคงั้นขั้นตอนแรกเรามาประกอบรถเหล็กกันก่อนดีกว่า ขัดรถ โอ้ย โอ้โห สะอาดมันใช้คอเกตเลยครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเติมน้ำมันกันดีกว่า เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันเข้าไป ว้าวเติมช้าจังเลยอ่ะโอเคครับ เมื่อเราเติมน้ำมันเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็แค่ประกอบล้อ เอาหยิบไม่ได้อ่ะ ได้ละ ปาบ เอาเฮ้ย เอาติดบั๊กอ่ะ เอา ห้องเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมไปติดอีกด้านหนึ่งด้วย ติด เมื่อเราติดเสร็จแล้วนะครับ หาเครื่องยนต์นะครับ เราจะไม่ลืมขนมปังฝรั่งเศสนะครับ ต้องควรมีมันไว้ ไม่ลืมที่จะเอาเบอร์เกอร์มิสเตอร์บีสมาด้วยนะครับ ลืมเอากล้วยไปด้วยนะครับ น้ำ แบบ แล้วทุกคนพร้อมออกเดินทาง เอาดันอีก โอ้ let's go พร้อมออกเดินทาง ไปเร็วค่ะ โอ้ย ขับรถ จาก โอไฮโอ ไปหาเมกาโลดอน let's go let's go คนผมหลุดออกจากรถงานเข้าแล้ว แล้วมันไม่มีเบรก เราลงไปเบรกเบรกได้ไหม เดี๋ยว โอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจอดดิ เฮ้ยล่วง เบรก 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 เบรกได้ละ เกือบตกรถ โอเค <coughs> เราขับรถได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง Let's go สู่ทางอันไกลโพ้น ดูเหมือนว่าเราจะเจอบ้านนะ ที่มีไอ้พวกมิวแทนรออยู่ โอ้ถือ เอา นอนตาย ผมรอดแล้ว